สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share นะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็อาจจะไม่ได้มาเช้าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วหนุ่ยก็จะอัดคลิปแล้วก็พยายามลงให้ทันเวลาช่วง 9 โมงของที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายนะครับแล้วก็เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วย มันก็จะมีก่อนหน้านี้มันก็จะมีงานอะไรต่างๆที่ เยอะอยู่พอสมควรนะหนุ่ยก็ต้องประชุมหรือว่าจัดการอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมในเรื่องของที่จะมาพูดในช่วงของตอนเช้าในวันนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นหนึ่งที่คิดว่า มันก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนถามหนุ่ยเข้ามาในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ที่ เป็นช่วงที่เรากำลังจบปริญญาโทแล้วก็กำลังต่อเข้าไปสู่ปริญญาเอกใช่ไหมครับก็ยังมีคนสอบถามในส่วนของว่าแผนหลังปริญญาเอกของเราจะเป็นยังไงต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมา แชร์ในแง่มุม <coughs> ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันแล้วกันเนาะว่าหนุ่ยมีความคิดอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหนุ่ยก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ซึ่ง <laughs> ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็หลุดไปจาก3ส่วนนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ อันที่ 1 เลยเนี่ยก็คือการที่จะทำงานหางานทำต่อในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งการหางานทำต่อในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แยกย่อยออกเป็นหลายส่วนเหมือนกันนะฮะว่าเราจะทำอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็น postdoc ก่อนไหมเป็น postdoc ก็คือ หลังจากจบปริญญาเอกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเหมือนนักวิจัยหลังปริญญาเอกนะครับมาหาประสบการณ์นะครับ ซึ่งการเป็น postdoc เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นงานระยะยาวเหมือนแบบคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักวิจัยเลยนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะเป็นสัญญาระยะสั้นๆ อาจจะเป็น 6 เดือนปีหนึ่ง2 ปี 3 ปี หรือว่าต้องต่อทุกๆ กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ดีในการเก็บประสบการณ์นะครับเพราะว่า มันก็ได้ ในส่วนของการทำงานวิจัย แล้วก็ในส่วนของเงินรายได้อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยก็คงจะมากกว่าทุนที่หนุ่ยได้รับตอนเป็นนักศึกษาทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่ปัจจุบันนี้สัก 2 เท่าเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็ถือว่าเป็น choice หนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ ยังไงก็ดีก็แล้วแต่สถานการณ์เป็นไปเนาะในอีก 3 ปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์โลกสถานการณ์ในประเทศไทยเราจะเป็นยังไงต่อไป หนุ่ยก็มี choice อันนี้เป็นญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในดวงใจแล้ว อันที่2นะครับก็คือการไปทำงานต่อในที่ประเทศอื่นๆนะครับ หนุ่ยก็ยังอยากหาประสบการณ์ในการใช้ชีวิต อาจจะเป็น ที่ประเทศแถบ ไหนก็ได้ไอ้ที่หนุ่ยคิดไว้เนี่ยมันก็คงไม่พ้นจากประเทศโซนแถบสแกนดิเนเวียนก็ดีนะครับ แถวนั้นก็จะมีความ work life balance ที่ดี ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยศึกษาในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเรียนต่อต่างประเทศ ก็ประเทศทางแถบนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีคนที่ให้ความสนใจอยู่ค่อนข้างมากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นประเทศอย่างเช่นแคนาดา สหรัฐอเมริกาก็น่าสนใจนะครับ อังกฤษ โซนออสเตรเลีย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละที่ที่เขามีความโดดเด่นนะในมหาวิทยาลัยในด้านงานวิจัยอะไรต่างๆหนุ่ยก็อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศในตรงนั้นนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานแต่ว่าเป็นเรื่องของการระบบการทำงานหรือว่าไลฟ์สไตล์ ต่างๆในการใช้ชีวิตด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอีก3ปีข้างหน้าหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยเราจะมีความเบื่อจากตรงนี้หรือยังนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้สึกโอเคมาก เรารู้สึกสามารถปรับตัวได้ เราค่อนข้างคุ้นชินกับลักษณะการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ว่า ในอนาคตเราอาจจะอยาก explore สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูใกล้ๆว่าหนุ่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับก็คือการเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะไปช่วยมหาวิทยาลัยในไทยดีไหมหรือว่าเข้าไปอยู่ในองค์กรที่เป็นบริษัทที่เป็นหน่วยงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวหนุ่ยแล้วเนี่ยหนุ่ยมีความใจเอนเอียงไปทางด้านการสอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหนุ่ยชอบ การพัฒนาเกี่ยวกับทางด้านการศึกษา อะไรประมาณนั้นนะครับ อยากช่วยในส่วนของความเป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็งานวิจัยไปพร้อมๆกัน ดังนั้นแล้วงานที่เป็นเกี่ยวกับงานอาจารย์ งานการถ่ายทอดสื่อสาร เกี่ยวกับหลักการทางวิชาการอะไรต่างๆออกไปเนี่ย มันก็น่าจะเป็นทางที่หนุ่ยชอบ แล้วก็อยากจะไปถึงในจุดๆนั้นนะครับ แล้วก็ถามว่าสุดท้ายแล้วหนุ่ยอยากจะกลับไปทำงานหรือว่าไปช่วยที่ประเทศไทยไหม แน่นอนครับว่าหนุ่ยอยากกลับไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เท่าที่คุยกับทางอาจารย์ทางอะไรเงี้ยเราก็อยากจะยกระดับหรือว่าพัฒนาในส่วนของการศึกษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านที่หนุ่ยศึกษามาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวิศวกรรมเคมีเนี่ยก็อยากจะเข้าไปช่วยในส่วนตรงนั้นให้มากนะครับ แต่ยังไงก็ดีประสบการณ์ที่ จากที่อื่นๆนะครับ หรือว่ามุมมองจากที่อื่นๆก็มีความสำคัญในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยมองภาพนะครับได้มากขึ้นในการที่จะหาหนทางนะครับในการที่จะพัฒนา การศึกษาหรือว่าความรู้ทางด้านวิศวกรรมเคมีของประเทศของเรา เพื่อที่จะปรับใช้กับประเทศของเราได้ต่อไปในอนาคตเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับแง่มุมต่างๆนะในอนาคตใน episode ต่อๆไปหนุ่ยก็อาจจะมาแชร์เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของสิ่งที่หนุ่ยอาจจะได้ไปอ่าน แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรการกลั่นกรองนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเนื้อหาบางส่วนที่มันอาจจะมีความ sensitive นะครับในเรื่องของการสำเร็จการศึกษาในไทยหรือในต่างประเทศแล้วก็ ในแง่มุมของเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในอนาคตต่อไปครับสำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ